พี่น้องเอาตัแตงค่ะเนี่าดงนี้เรมีันรับุบางไฟมาเอาบอยสิ่ใช่มว้อยาก้อยากลตมม้เอาล้ตมมาแล้วเอาล้ไปีหเลแม่เออาครับตวเงก็บอกว่าบอยอยู่ไหนแอนก็ต้องอยู่นั่นยตมลงยาที่ตมะ ขอดำหน้าดูตะบไกั้ีก็ย่านแล้วแเอาสองมีม้นกันตอนแอออรดีก <lequel> ก็บอยิใช ah. ah. yeah, so ่ค่ะย่อมบังเตยแบยวบอกว่าคุณทงานทีมาในวันนี้อันนี่ไม่บอยก็ยันบระจ่า Chắc đây chân bay bọn tao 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 bay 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 bay